เมื่อเกิดปัญหานะคะในด้านความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักนะคะ เจ้านายกับลูกน้องแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ตามนะคะ วิธีแก้ปัญหาให้มุ่งเน้นที่ปัญหาไม่ใช่การที่ไปหาคนผิดค่ะ ไม่ใช่การที่แบบหาว่าใครผิดใครถูกนะคะ เช่นในครอบครัวเนี่ยมีการลืมปิดไฟห้องน้ำ ไม่ต้องพยายามโทษค่ะว่าเธอนั่นแหละเป็นคนผิดเธอนั่นแหละขี้ลืมนะคะ ไม่มีใครอยากถูกโทษว่าเป็นคนผิด ถึงแม้เขาจะเป็นคนทำเองก็ตามนะคะ แต่การที่พยายามกล่าวโทษเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า เราพูดว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว เราจะแก้ไขกันยังไงดีนะคะคำว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไรดีทำให้ผู้ฟังค่ะ รู้สึกว่าเออเป็นทีมเดียวกัน อยู่ข้างเดียวกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณอยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาแล้วพร้อมจะโจมตีเขานะคะทำแบบนี้นะคะจะช่วยลดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ และช่วยให้การแก้ปัญหาเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ